ทับทิมที่อยู่ในนาฬิกาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันมีไว้เพื่ออะไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาคำตอบกันสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในแวดวงของนาฬิกามาอย่างยาวนานเนี่ยก็คงจะรู้จักกันดีนะครับว่าทับทิมเนี่ยมันคืออะไร แต่ว่าหลายๆคนที่ยังเป็นมือใหม่นะครับ บางคนก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับ บางคนนะครับเข้าใจผิดไปถึงว่าไอ้คำว่าทับทิมที่มันเขียนไว้อยู่บนหน้าปัดของนาฬิกาเนี่ยมันคืออัญมณีที่ประดับอยู่บนหน้าปัดนาฬิกานะครับ ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดแล้วก็คลาดเคลื่อนไปอย่างมากเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็พยายามมองหานะครับว่าเอ๊ะไอ้จิวสิบเจ็ดเม็ดยี่สิบเอ็ดเม็ดที่มันเขียนอยู่เนี่ยมันประดับอยู่ตรงไหนมองไม่เห็นนะครับ หาไม่เจอเลย ก็สร้างความงุนงงให้กับมือใหม่ไปตามๆกัน วันนี้นะครับผมจะพาคุณมาทำความรู้จักกับจิวหรือว่าทับทิมเนี่ยว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วมันมีหน้าที่อะไร โดยทับทิมนะครับหรือว่าจิวเนี่ยจะมีหน้าที่ในการช่วยลดแรงเสียดทาน หรือว่าลดการเสียดสีกันในจุดเชื่อมต่อระหว่างชิ้นส่วนต่างๆ เนื่องจากกลไกในสมัยก่อนนะครับมันจะเป็น automatic กับไขลานเนี่ยชิ้นส่วนต่างๆนะครับจะผลิตมาจากโลหะ ซึ่งไอ้โลหะนี้นะครับพอมีการเสียดสีกันมากๆเนี่ยในขณะที่นาฬิกาทำงานเนี่ยเขาพบว่ามันมีความสึกหรอเนี่ยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็สึกหรอได้ง่ายทำให้นาฬิกาเนี่ยอายุการใช้งานไม่ค่อยยาวนานนะครับแล้วก็ความเที่ยงตรงเนี่ยแทบจะไม่ค่อยเสถียรเลย ความแม่นยำเนี่ยถือว่าคลาดเคลื่อนเยอะ โดยในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง เนี่ยก็มีช่างทำนาฬิกาอยู่คนหนึ่งนะครับ ชื่อว่านิโคลัส ฟาติโอเขานะครับก็เห็นถึงปัญหานี้แหละ เขาก็จึงเกิดไอเดียนะครับที่อยากจะหาวัสดุอะไรที่มันมีความแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็สามารถทนการเสียดสีได้อย่างดีเนี่ยนำมาเป็นชิ้นส่วนของกลไกนาฬิกานะครับ ซึ่งเขาก็ไปเจอทับทิมเนี่ยแหละครับ มันมีคุณสมบัติที่เขาต้องการเลยนะครับ เขาจึงนำพวกทับทิมหรือว่าอัญมณีเนี่ยนำมาเป็นชิ้นส่วนในการประกอบกลไกของนาฬิกานะครับ เพื่อลดการเสียดทานหรือว่าลดการสึกหรอของชิ้นส่วนนาฬิกานะครับ โดยสมัยนั้นน่ะทับทิมเขายังใช้อัญมณีจากธรรมชาตินะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถสังเคราะห์อัญมณีที่เรียกว่าทับทิมเนี่ยขึ้นมาได้นะครับทำให้ปัจจุบันเนี่ยสามารถลดต้นทุนไปได้เยอะนะครับ แล้วก็สามารถที่จะผลิตออกมาให้เพียงพอกับอุตสาหกรรมของนาฬิกาได้นะครับ สรุปก็คือนะครับเม็ดทับทิมเนี่ยหรือว่าจิวเนี่ยมันไม่ได้มีเอาไว้เพื่อประดับอยู่บนหน้าปัดของนาฬิกาแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่ามันคือชิ้นส่วนหนึ่งของกลไกนาฬิกานะครับที่มีคุณสมบัติทนกับแรงเสียดสีแรงเสียดทานนะครับทำให้ชิ้นส่วนของนาฬิกาเนี่ยมันไม่สึกหรอได้ง่ายนะครับ สามารถยืดอายุการใช้งานของนาฬิกาเนี่ยให้ยาวนานขึ้น แล้วก็มีความเที่ยงตรงมากขึ้นนั่นเอง ก็หวังว่าคลิปนี้จะคลายข้อสงสัยของเพื่อนๆที่ยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ